สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทย456ค่ะรอบนี้มานำเสนอแนวทางของมหาลาภค่ะงวดประจำวันที่16สิงหาคม2567เลยหน้าปกมหาลาภงวดนี้เลยค่ะเด่น2ตัวที่5กับ6นะคะ2ตัวจะมี50 53 58 62 64 65เลยค่ะ ท้ายสุดตรงนี้เล็กๆตรงนี้มี0มี6 3 4 5ค่ะ ติด5กับ6ดูงวดที่แล้ว หน้าปกหลุดนะคะงวดที่แล้ว แต่5ตัวตรงนี้ติดที่ ออกติดที่0นะคะออก0 4 1 5ตัวติดที่0ตัวเดียวค่ะ มาดูแนวทาง ที่ผ่านมาของเขาก่อน หลุดบ่อยมาก งวดที่แล้ว เด่นให้0ที่2ออก0 2กับ8ออก0 4 1หลุดนะคะ ไม่รู้ว่าหลุดแล้วงวดนี้จะมาไหมดอก จะหลุดแล้วมาแล้วหลุดหรือเปล่า จดไว้ก่อน เดือน8 6 7 5กับ6แอดจะจับติดที่บนนะคะออก ล่างแอดจะไม่เอาถือว่าหลุดนะคะ ของมหาลาภเลขทุกตัวของแอดจะจับขึ้นบนตลอดนะคะ เข้าเข้าหลุดหลุด หน้าแรกเลยค่ะไม่มีอะไรนะคะมาดูตรงนี้กัน ข้อมูล ตรงนี้เด่นหลักร้อยคนชอบก็ชอบเนาะ เด่นหลักร้อยงวดนี้ค่ะรางวัลที่1เด่นหลักร้อยมี2 3 5 7ค่ะเด่นหลัก10 1 6 9 8เด่นหลักหน่วย0 2 4 9ค่ะ2ตัวล่างค่ะเด่นหลัก10ค่ะมี1 3 7 9เด่นหลักหน่วย0 2 4 5ค่ะแคปได้ค่ะตัวที่วงกลมคือตัวที่เน้นนะคะในแต่ละหลักนะ มาดูข้อมูล ของงวดที่แล้วค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ไม่เข้านะคะ หลุด ล่างก็ไม่เข้านะคะ เข้าหลัก 4 6 6 4 ก็ไม่เข้า อันนี้ 4 1 1 4 ก็ไม่เข้า ประมาณนี้เลยจ้าแอดติ๊กให้2 4 4 2 ตัวเน้นไม่เข้า จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าฝนครั้งวันนี้ หน้านี้ไม่มีอะไรนะคะ ผ่านไปอีกหน้าหนึ่งค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ คนที่ติดตามมหาลาภหน้าที่ 4ไม่มีอะไรค่ะ ผ่านไปเลยหน้าที่5ค่ะ หน้าที่6จ้า ฟ้าประทานงวดนี้ค่ะ ตัวเลขใหญ่มาก ให้เต็งที่7รองที่9นะคะ จะมี73 74 78 75ค่ะ แล้วก็รอง93 94 98 95ค่ะ ตัวกลางคือตัวไม่เน้นนะคะ ตัววงกลมคือตัวที่เน้นของเขาบนล่างเลยค่ะ ฟ้าประทานงวดนี้ ฟ้าประทานงวดที่แล้วนิดเดียว ไม่มี41นะคะ มี43เนาะ42ประมาณนี้เลยค่ะ เลขคัมภีร์รวยค่ะ งวดนี้ค่ะ เด่น5ค่ะ รอง8ค่ะ5ก็จะมี56 53 54 57 59ค่ะ8 86 83 84 87 89ค่ะ บนล่างนะคะ ชุด3ตัวคู่ใจค่ะ ประมาณนี้แคปไปดูได้เลยค่ะ จะมีฟ้าร้องครึ่งข้างโอ้บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ งวดที่แล้วไม่เข้านะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ หน้านี้ไม่มีอะไรนะคะ ผ่านไปอีกหน้าหนึ่งก็ไม่มีอะไร มีพระ คนชอบพระหนังสือ หวยเป็นลงพระเยอะมาก หน้านี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ เลขมหาลาภค่ะ หน้านี้ เลขมหาลาภอาจารย์ศิลาค่ะ เด่นสุด3รอง5กับ0นะคะ ชุด3ตัว2ตัว แคปได้แคปจ้า ไปดูกัน ตัวเลขเยอะพูดเยอะเจ็บคอ มหาลาภงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะ ไม่มีเข้านะ บนล่างนะไม่มีนะ เลขผีบอกงวดนี้ค่ะ เล็กๆตรงนี้65 63 27 29ค่ะ3ตัว3 6 5 7 2 9ค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้าผีบอกไม่เคยเข้าค่ะ ตรงล็อกตรงนี้ มาแล้วค่ะเจ้าดังแม่วัน เจ้าดังแม่วันงวดนี้สวยสุด4ค่ะรอง6นะคะ จะมี43 45 48 47 49 63 65 68 67 69บนล่างเลยจ้า งวดที่แล้วค่ะงวดที่แล้วเข้าตัวรองนะคะ41ตรงๆเลย แม่วันดังมากเข้าบ่อยมาก เข้าบ่อยงวดนี้ก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์มาสูงนะ46ตัวรอง เจ้าพ่อมหาลาภค่ะงวดนี้9เด่นรอง4กับ0ค่ะชุด3ตัวตามนี้เลยจ้ามี904 634 7 4 7 9 4 3 9 6 2 9 3 0 9ค่ะชุด2ตัวบนล่างเลยค่ะแคปไปดูได้จ้ะ งวดที่แล้วค่ะไม่เข้าเด้อจ้า ไม่เข้านะคะบนล่างก็ไม่เข้านะ หน้านี้ไม่มีอะไรนะคะ อีกหน้าหนึ่งก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะคะตรงนี้เลขอะไรไม่รู้เนี่ย น่าจะแบบใหม่หรือเปล่า ประมาณนี้เลยค่ะ เลขเหล็กไหลค่ะงวดนี้จ้าหน้านี้แจมสุด3รอง7นะคะ จะมี38 39 36 79 76 74ค่ะบนล่างนะคะชุด3ตัวค่ะ0 3 8 2 3 9 1 7 8 3 7 4ค่ะบนล่างนะจ๊ะ เอ๊ะมากวนแม่ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ล่างออก46ไม่มีนะ หลุดนะคะ ท้ายปกฟันธงแล้วค่ะ หน้านี้ท้ายปกฟันธง6ค่ะรอง7ค่ะเด่น6รอง7นะคะ6 7 6 5 6 9ค่ะถ้า6มาถ้า7มา7 4 7 3 7 1ค่ะสูตรประสบการณ์อาจารย์ประสิทธิ์นะคะเด่น3รอง4กับ1นะคะ ชุด3ตัว2ตัวค่ะจะมี38 34 30 48 43 41 18 16ค่ะ อ๋อขออภัยกินเยอะไปหน่อยวันนี้ ไม่เข้านะคะ151 1มาอยู่แต่ว่า เข้าให้หลักหน่วย ท้ายปกมหาลาภค่ะเดี๋ยวอาจจะซูมให้ดีกว่า เอาบนสุดก่อน เอาบนสุดก่อนเส้นทางรวยค่ะ0ค่ะงวดนี้ให้0มี0206ค่ะ เลขเหนือเซียนให้6ค่ะ60 63 65ค่ะเลขพ่อแก่ค่ะในช่อง5ตัวมี0 1 7 6ค่ะเด่น1กับ7นะคะ3ตัวก็จะมี4 8 1 3 0 7 6 3 4 1 6 4 7 0 9ค่ะแคปได้แคปนะคะ ไปขยายดูได้ล่างสุดเลย ล่างสุดก็จะมีอาจารย์เทพสถาพร2กับ5นะคะมี26 27 29 51 56 59เลยค่ะฟันธงงวดนี้ให้3นะคะ30 34 36ค่ะ ฟ้าสั่งรวยเด่น4รอง9ค่ะ จะมี40 45 49 90 92ค่ะเลขกดนี่3ตัวประมาณนี้เลยจ้าแคปไปดูได้จ้ะ แคปได้แคปนะคะ ผลงานงวดที่แล้วค่ะ งวดที่แล้วให้เด่นที่4นะคะแต่ไม่มี41เนาะให้40 42ตรงนี้ก็2กับ6ก็หลุด0ก็หลุด3กับ9อันนี้เด่นไม่เข้านะคะ ไม่มีตัวเข้านะคะท้ายปกงวดที่แล้ว ประมาณนี้เลยค่ะงวดนี้ ยาวๆประมาณนี้เลยอย่าไปแคปกันได้ไปดูกันได้บางคนชอบดูแค่ท้ายปกนะคะ แม่วันแม่นที่สุดแล้วเอ็ดว่าเข้าบ่อยด้วยจบการบรรยายหนังสือมหาลาภงวดนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะถ้ามีโฆษณาเข้ากรุณารับชมโฆษณาด้วยนะคะอย่ากดข้ามเพราะแอดจะโดน YouTube เล็ง ว่าเป็นการมอมเมาหรือเปล่ากดข้ามตลอด ไม่อยากดูเนื้อหา ไม่อยากดูสิ่งที่ เหมือนเป็นการมอมเมาประชาชนเกินไปถ้าเรากดข้ามโฆษณาค่ะฝากด้วยนะคะฝากช่วยกันดูด้วย ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอกล่าวงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีชัย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ